มาละจ้า แก้งค์งัวพันมื้อนี้อยู่ร้านเหล้าซะเด้มื้อนี้เออเนี่ย ปะ มื้อนี้ว่าสุดๆแล้วล่ะมื้อนี้แต่ว่าเกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันพี่น้องเอ้ยจะแม่นก็เมื่อยเมื่อยบ่ได้อ้อบ่ปัจจุบันโอ้ แต่ผู้พาก็ยังเมาว่าท่านสาง เอออีหิวเบิ่งเบิ่งเจ้าสังเกตงัวพันธุ์ตัวนี้ดีๆเด้อดิอันนี้งัวพันธุ์เนื้อนะจ๊ะนี่สมบูรณ์อ้วนโอ้ย เป็นตาฮัก เป็นตาฮักคักกินจังได้ก็บ่อิ่มเด้อบ่น่ะบ่สกินเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเฮ้ย ว้ายเนาะหามันนี่ ยัดเข้าไปละเออหยอบหยอบหยอบโอ้ยจะไม่กินเป็นตาแซ่บคัก กูละเนิดเออเอาเข้าไปกินเข้าไปละอืม อืมสกินให้พุ่นผู้ละคนกัน สแต็กแต่อันเหล้าแต่เบียร์กินแต่น้ำมาสั่น เออ กินมันน่ะกินเข้าไปจนเป็นอาหารหั่นน่ะเออเขาว่าขาดค่าคอหักมือใดไม่ฮีรีบโอ้ โอ้ ไก่จิค่าคอ ค่ายก่อนเออเออมับเข้าไปอืมไปเนาะปลากระพงสะเดถอดปลากระพงเออ อืม โอ้ยหูสะอ่อนมันกินหายไปแล้วพี่น้องมันหายตัวไปแล้วอีเนี่ยอีอันน้อยๆมันง้อ เปียงก็ง้อเนื้อน่ะเมื่อกี้นี่ ไปน้ำหายอยู่ห้องน้ำแม่บ้านว่าบ่มีว่าแต่แม่บ้านพอมาก็ฟังกันบ่หูเรื่องโอ้ยเนาะอันเอารูปให้เบิ่งเห็นอีนางอันนี้มาเข้าห้องน้ำบ่บ่ ว่าซั่น โอ้ยเขาก็ไปนำหามันนี่กลับมาอีกมาขอสู่ห้องที่ละห้องส่องเข้าไปจังได๋จึงเห็นเกิดเพ้อเวอร์นอนอ้าปากอยู่ในโถส้วมผุดกูเลิศ อ่าอีเมื่อบัดทีนี้เมาแล้วสมหมูเมื่อแล้วบัดทีนี้ย่างต่อยด่ากันไปพุ่นเบิ่งเบิ่งอีน้ำนาพุ่นหวาน โคนมตัวนั้น อีพันนมตัวนั้น เออโอ้ ด่ากันไปจะสุดทางพี่น้องเอ้ย เงืด จะมันจะมาพอกันจังวะเออไป ย่างกันไปด่ากันไปเออเตะด่ากันไปพุ่นพุ่นอีนี่บ่ไหวแล้วว่าสันสิห้ายายคนสิห้าว่าสันโจ๊กคอแล้วว่า ล่วงเอาไปเลิกๆก็เลยว่าเบิ่งอีข้างๆพุ่น ซอยกันบิวว่าสันให้ลูบหลังบ่เด้เออบิวเอออีหั่นน่ะโอ้เออเอออยู่พุ่น
บิวบิวบิว
อีผู้ว่าสิห้าแล้วบ่ห้า
อีหาเดี๋ยวสิหาอีนี่
อีผู้ลูบหลังอีผู้บิวนั่นสิห้าก่อน
อีหาเดี๋ยวเรียกหาก่อน
เออ โอ้ยคุณละเนิด มีแต่ซุ่มมาพ่อมาพ่อกันนาย
มึงจกเลิกเลิก
ไปเมื่อเถอะเออเอาไปแล้วเร็วไว้ไอ้ครูจะนอน
ปอบอีหาทางใส
ปวดขา นั่น ไอ้เนาะจะเป็นบรรดากันดีครับอืมไปไปไปบัดนี้เมื่อเมื่อเมื่อไปหานอนเอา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 อีเด็กน้อยนั่น โอ้ โอ้ คุณละเฮือแดงแต่ละคนสภาพปกติปะนะ เออ ไปอะพี่ว่ากับไปเก็บเขาเจ้าน่ะเขาสิยาหัวนั่นเออเขาสิจับมันเข้าคุกด้วยนั่นเออป้ายบัดนี้ย่างขึ้นมันได้โอ้ยพี่น้องอันนี้ขอรีภาพได้นี่แต่ว่าภาพจริงเนี่ยโอ้ นี่ล่ะนี่เลือกกองมานำกำแพงไปกองมานำขนาดนี้โอ้ยจึงมาคนละเงือดไหลมีพยายามปีนทองมาดีช้าละหาจะแตกยังมันเขาจะก็หลังเหมือนที่มายินทำกูซะหน่อยไปที่นี่โอ้ยกูละเงือด
ไปไปเมื่อพากันไปนอนแบบนี้นี่
อีผู้ภากับพนัสลางเมาอีเด้อพี่น้อง ไปมันนี่เมื่อพนอนพี่ไปหานอนไปที่นี่ว่าวกับเข็มลิ้นพันกันน่ะล่ะจังไรก็ต่อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ไงวันเด้อรอบหน้าไม่ไงสิพาไป ไปเล่นไสบูวันนี้ไปเที่ยวร้านได้บูวันนี้หรือสิพาไปกินต้มยำสร้างบ่พี่น้องอืมหรือว่าแกงไดโนเสาร์อมอัน กบลูกหัวเนี่ยบ่ฮู้จังไดบู บ๊ายบาย